สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หกร้อยสิบแปดกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับผมเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจนะครับรับชมและสนใจอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ อี พี นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบหกตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามองค์ที่พี่ๆได้บูชาอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆแล้วก็จะเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆพระกริ่งนเรศวรรุ่นแรกนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับผมอันนี้เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่นะครับองค์นี้ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับผมภายในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระกริ่งนเรศวรรุ่นแรกนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับผมในราคาหกร้อย ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ รายการที่หนึ่งนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระร่วงนะครับผมเนื้อกรุเก่าแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์ลังปืนนะครับพี่ๆพระร่วงลังปืนนะครับนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับพี่ นี่นะครับ ผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระร่วงหลังลังปืนนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่สามนะครับอันนี้เป็นพระนางพญานะครับพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเงินเลยนะครับผมอันนี้เป็นเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยนะครับเป็นเงินแท้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเอาหกร้อยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมเงินนะครับผมได้ไปพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาพร้อมใช้เลยนะครับพี่ไม่จำเป็นจะต้องหาไปไปหาที่เลี่ยมแล้วนะครับ นี่นะครับตอนที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมก็ได้มาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นเลี่ยมเงินนะครับ หกร้อยบาทนะครับถัดมานะครับอันนี้ผมก็ได้มาคู่กันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่อันนี้ก็อยู่ในเลี่ยมเงินเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับองค์นี้ก็ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับพี่เนื้อว่านนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่นี่นะครับ อันนี้ผมได้มาในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นตลับเงินนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับอันนี้เป็นเสือนะครับพี่เขี้ยวเสือนะครับ เหมือนจะเป็นของผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อนกหรือเปล่านะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือตัวยาวแบบนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่มีรอยจานอยู่รอบตัวเสือเลยนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมหกร้อยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับพี่เป็นเหรียญลงยานะครับเหรียญอาร์มนะครับพี่หรือว่าเหรียญโล่นั่นเองนะครับผมรายการที่หกนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้นะครับในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญพระพุทธโสธรนะครับพี่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับ ปีสองห้าศูนย์เก้านะครับพี่ๆในเหรียญสลักไว้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆผมได้มาก็ได้มาพร้อมกล่องแล้วก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหัวเลดนะครับหัวเลดนะครับหลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆนี่นะครับหัวเลดรุ่นชนะจนนะครับปีห้าหกนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้นะครับผมในราคานะครับหัวเลดนี้นะครับ เอาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับเป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อรวยนะครับผมสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นรุ่นชนะโจรนะครับต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้เลยนะครับพี่ รายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตายันยุ่งครับองค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่พระปิดตายันยุ่งหมายเลขนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับรายการหมายเลขที่แปดนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตายันยุ่งรายการนี้นะครับ นี่นะครับพี่ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับพระปิดตายันยุ่งนะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับพี่ๆนี่นะครับ เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้านในนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบครับอันนี้จะมีเป็นปิดตาสององค์นะครับผมเป็นปู่เอี่ยมทั้งสององค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลักษณะพิมพ์ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับพี่ๆนี่นะครับผมได้มาคู่กันก็ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับคู่นี้ผมเอาหกร้อยเท่านั้นนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คู่นี้หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะครับสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สิบครับอันนี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับผมเป็นองค์ที่สองในหมายเลขสิบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ หกร้อยบาทที่ได้พร้อมกันสององค์เลยนะครับพี่ๆเหมือนจะเป็นคนละพิมพ์กันด้วยนะครับผม นี่นะครับน่าสะสมมากครับพี่ๆรายการที่สิบนี้นะครับผมนี่นะครับ คู่นี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบนี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมานะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับพี่เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับ สีออกจะทองทองหน่อยนะครับพี่เหมือนจะเป็นปิดทองลงรักมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับเขย่าแล้วมีประหลอดด้านในนะครับผมประหลอดยังไม่ตันนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมปล่อยแบ่งปันให้ในราคานะครับเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับตรงนี้จะเป็นรอยจานนะครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับหลวงปู่บุญนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อนะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับองค์นี้ขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับ นี่นะครับเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการนี้เลยนะครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสามนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบสี่ครับอันนี้จะเป็นนะครับ ชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับจะมีเป็นล็อกเก็ตนะครับแล้วก็เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผมผงพายกุมารนะครับ คู่นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่ล็อกเก็ตกันก่อนนะครับพี่ ท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับพี่ ล็อกเก็ตด้านหลังจะมีเป็นพญาครุฑนะครับแล้วก็เป็นพระปิดตานะครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับพระขุนแผนพงพายกุมารนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับก็สอบถามมาพูดคุยนะครับผม กันได้ตลอดเลยนะครับพี่ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆหมายเลขสิบห้านะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้นะครับในราคาห้าร้อยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเสมานะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่องค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมสวยๆแบบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับเป็นเลื่อนขออภัยด้วยนะครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับพระผงของขวัญครับองค์นี้นะครับสี่ร้ อยห้าสิบ ครับพี่ๆพระผงของควันนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับพี่ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับรายการสิบเจ็ดครับเป็นสมเด็จแหวกม่านครับผมวันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมจากขอบนะครับ ด้านหลังรูปเหมือนนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทาโรนะครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับรายการสิบแปดแล้วนะครับพี่องค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับพี่วัดเครือวันพิมพ์ปั้นนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ตะกรุดดอกเล็กนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระปิดตาพิมพ์ปั้นองค์นี้นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมอันนี้ด้านล่างก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมเลี่ยมพร้อมกันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับถัดมานะครับรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระชินราชนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์ฉลุนะครับพี่ๆนี่นะครับ พิมพ์แต่งนะครับผมพระชินราชพิมพ์แต่งนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับใต้ฐานต่อโค้ดตรงนี้นะครับเปิดให้นะครับผมในราคานะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นพิมพ์แต่งนะครับ รายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้สนใจก็อย่าลืมนะครับบอกผมเป็นหมายเลขด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจตรงกันกับพี่ๆนะครับผมถัดมานะครับรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับอันนี้จะเป็นนะครับพระสมเด็จเกศไชโยครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศไชโยนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม ถัดมานะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นนะครับพระสมเด็จเหมือนกันนะครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับแต่นะครับผมแต่ถ้าท่านสนใจคู่กันกับพระสมเด็จองค์ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับหลวงปู่กวยนะครับพี่ๆนี่นะครับหรือว่าหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับผมองค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมต่อโค้ดกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผม องค์นี้นะครับขออนุญาตปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยเท่านั้นนะครับพี่ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผม รูปหล่อนะครับผมรอยองค์หลวงพ่อกลวยนะครับพี่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับเป็นปิดตาถักเชือกนะครับ อันนี้องค์จะออกเป็นสีดำๆหน่อยนะครับพี่รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบครับพี่ๆองค์นี้นะครับพระปิดตาถักเชือกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบสามใน อี พี นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับองค์นี้นะครับปล่อยให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้หลังหนังสือนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเป็นพลาสติกเก็บผิวนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดพระโคหรือเปล่านะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจคู่กันกับหลังหนังสือก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับพี่ นี่นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านองค์นี้นะครับนี่นะครับหน้าท่านยิ้มเลยนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมเป็น เจ ดี นะครับผมตรงด้านหลังนะครับ ประทับลงไปในผิวแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับเอ่อเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่เป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันสักครู่นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่องค์นี้นะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่เหรียญ แบบนี้เลยนะครับพี่สภาพเดิมๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจัดส่งพระให้ตรงตามในวิดีโอทุกองค์ทุกรายการนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆเชิญรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจก่อนจะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับสนใจติดต่อก็อย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งวิดีโอแล้วนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ